ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมานะครับผม ตอบนะครับผมคอมเมนต์นะครับผม หลายๆท่านนะครับผมที่คอมเมนต์ถามเข้ามานะครับว่าเอ่อ รถผมเวลาไป ขอลูกมานะครับผม แล้วมีอาการนะครับผมเวลาบิดคันเร่งนะครับผม จากรอบต่ำขึ้นไปรอบสูงแล้วมันมีอาการแก๊กนะครับ จะเป็นถ้าเห็นชัดๆเลยอยู่ประมาณแบบเวลาเราเข้าเกียร์สามเราบิดคันเร่งเลยนะครับมันจะจะดังลั่นเลยนะครับผม ก็วิธีแก้นะครับผม วิธีแก้ง่ายๆนะครับผมหนึ่งนะครับผม ก็ลองนะครับผม เพิ่มน้ำมันดูนะครับผม เพิ่มน้ำมันดูนะครับผมถ้าเราเพิ่มน้ำมันแล้วนะครับผม รู้สึกว่ามันใช้เบอร์เยอะเกินไปนะครับผม อันนี้วิธีง่ายๆนะครับวิธีแรกนะครับผมเพิ่มน้ำมันก่อนนะครับ เพิ่มน้ำมันนะครับผม แล้วก็ลองเช็คนะครับผมน้ำมันนะครับผมในถ้วยคาบูนะครับผมตัวนี้นะครับผมว่ามันมันเยอะไหมนะครับผม อ่า มันอยู่ระดับไหนนะครับผม ถ้าจะให้ดีนะครับให้อยู่ระดับนี้นะครับผม เป็นปิ่มหน่อยนะครับผมเดี๋ยวถ้าขึ้นมาสุดเดี๋ยวมันล้นนะครับ ให้อยู่เป็นปิ่มหน่อยนะครับผม ถ้าเป็นในรถลูก ถึงลูกห้าถ้าเราใช้น้ำมันแบบถ้าเราทำแล้วแล้วแต่รถเนาะการไล่รถนะมันมันแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่คนไล่นะครับ บางทีถ้าน้ำมันไม่พอ ไม่พอจริงๆก็ต้องทำนะครับ แก้มลิงนะครับผม สองนะครับผมวิธีแก้นะครับผม ลองดูนะครับท่อเรานะครับว่ามันอั้นไหมนะครับผม ท่อนะครับขอท่อได้ไหมนะครับผม ขอท่อไปหาปลายท่อได้ไหมนะครับผม สามนะครับ อันนี้ก็ต้องรื้อนะครับผมสามรื้อฝามามาดูนะครับผมรื้อฝานะครับรื้อฝาออกมานะครับผม ขยายเบ้าฝาเพิ่มอีกนะครับ ขยายเบ้าฝาเพิ่มอีกนะครับผมรื้อออกมาขยายเบ้าฝาเพิ่มอีกนะครับ ขยายเบ้าฝาเพิ่มนะครับผม วันนี้ติดเลยนะครับผม ไม่ได้ใช้นานนะครับ นะครับ อ่ะนะครับผม ดูนะผมดูนะครับผม ไอเสียนะครับผมว่ามันนะครับ มันพอพอที่จะ คลายได้ไหมนะครับผมเราเปิดเล็กไปไหมนะครับผม อ่าทิศทางนะครับผม ได้ไหมนะครับ วิธีต่อไปนะครับผม คือวิธีนะครับผม ลองมาเกณฑ์ตีเสื้อนะครับผม อ่าวิธีนี้นะครับผม เห็นผลทันตาเลยครับผมเห็นผลแบบชัดมากนะครับถ้าเราประเก็นตีนเสื้อนะครับผม ถ้าใครไม่อยากนะครับผม ไม่อยากขยายเบ้าฝาเพิ่มนะครับ ก็ลองประเก็นเอานะครับ แต่ท่านคะถ้าท่านใดไม่อยากรื้อเยอะนะครับผมหรืออยากเปิดเบ้าฝานะครับผม ก็ เปิดเบ้าฝาได้นะครับผม อาการนี้นะครับผม มันแก๊กนะครับผมเวลาเราบิดจากรอบต่ำๆนะครับ บิดแบบ รถขี่ไปเบาๆแล้วก็เราเรากระแทกเลยอย่างเงี้ยครับผมมีอาการเลยนะครับผมอาการนี้นะครับผม ก็ต้องลองมาเช็คดูนะครับ อาการนี้ ส่วนมากจะเป็น ถ้าเป็นอาการนี้นะครับผม เบ้าฝามันแน่นนะครับใช้แบบลูกหัวนูนอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้ามันเป็นนะลูกหัวนูนแล้วจะเป็นนะครับอาการนี้นะครับผม รถมีชักนะครับผมชักสามชักห้าอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าแบบ ชักเดิมนะครับก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นนะครับผมอาการนี้ พอรถมีชักแล้วกำลังอัดมันเยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ลองไปเช็คกันดูนะครับผม อาการนี้นะครับผมมาตอบคำถามไปแล้วนะครับอาการนี้ รับรองหายแน่นอนครับแก้เนี่ยครับเอาจากง่ายไปหายากก่อนนะครับ ลองเพิ่มน้ำมันดูก่อนนะครับผมถ้าเพิ่มน้ำ เพิ่มน้ำมันไปสักสองสามเบอร์แล้วมันหายก็โอเคไม่เป็นไรครับ คอท่อนี่สำคัญเลยนะครับ คอท่อนี่สำคัญเลย นะครับ ต่อให้เราเปิด ตัวเสียใหญ่ๆนะครับ แล้วคอท่อคนมันเล็กอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับ แก้อาการนะครับ ประมาณนี้ครับเนาะ คลิปนี้นะครับผมยังไงถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับผม เดี๋ยวมาตอบนะครับผมคอมเมนต์ไว้นะครับถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับผมหรืออยากถามเรื่องอื่นนะครับผมปัญหานะครับผม อันไหนที่ผม เคยศึกษามาแล้วหรือเคยทำมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะมานะครับผม บอกหรือคอมเมนต์ให้นะครับ ถ้าอันไหนที่ผม ไม่รู้หรือยังไม่เคยทำนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะ ไปลองทำนะครับผมไปหัดทำให้มัน ให้มันได้แล้วก็มาแบ่งปันนะครับผมเล่าสู่กันฟังนะครับผม สำหรับช่างมือใหม่นะครับ สำหรับท่านใดที่เก่งแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม สำหรับท่านใดที่ เก่งแล้วหรือเคยทำมาแล้วนะครับผม เวลาเห็นคอมเมนต์ใต้คลิปผมก็ คอมเมนต์บอก เพื่อนๆพี่ๆเขาหน่อยนะครับผมว่าทำตรงนี้หายนะครับผมเคยทำมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็สำหรับบางท่านที่ไม่รู้นะครับผมก็มันก็ไม่รู้จริงๆนะเนาะ สำหรับท่านใดที่เคยทำมาแล้วก็เคยผ่านเคยทำมาแล้วก็รู้แล้วก็เอ้ยง่ายๆเองนะครับผม แบ่งปันความรู้กันไปนะครับผม ไม่มี สูตรไหนมันตายตัวจริงๆนะครับผมบางทีเราแก้จุดนี้ไม่หายเราไปแก้จุดอื่นมันหายนะครับ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยว ยังไงคลิปหน้ามี สาระดีๆอะไรมี เทคนิคดีๆยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมไปอ่านคอมเมนต์ดูแล้วผมมาลงคลิปให้ฟังให้ดูนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ